สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty 1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง
อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อย มิลานสอบถามถึงความเป็นไปได้ที่จะขอยืมตัวคิวิออ เอซีมิลานได้สอบถามอาร์เซนอลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะ คว้ากองหลังชาวโปแลนด์อย่างคิวิออในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ คิวิออต้องลงเล่นในฐานะตัวสำรองอยู่เป็นประจำนะครับคอยมา support ปราการหลังตัวแกร่งอย่างวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียล มากัลเญสนับตั้งแต่ที่คิวิออย้ายเข้าร่วมทีมจากสเปเซียอาการบาดเจ็บของกาเบรียล มากัลเญสทำให้เขาสามารถลงเล่นในทีมได้อย่างต่อเนื่องในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่นักเตะชาวบราซิเลียนรายนี้ฟื้นตัวกลับมาเป็นตัวจริงทันเวลาในเกมที่พวกเขาพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างไรก็ตามเอซีมิลานมองว่าค่าตัวของคิวิออนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น และอยากจะพิจารณาเป็นไปได้ที่จะทำข้อตกลงขอยืมตัวและอาจจะรวมถึงเงื่อนไขในการซื้อขาดเอาไว้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลชี้ชัดเลยว่าพวกเขามีความตั้งใจ ที่จะขายคิวิออเท่านั้นไม่ปล่อยยืมตัวคริสตัลพาเลซก็กำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากอนาคตของทางมาร์คเกฮีกัปตันทีมคนเก่งของทีมก็ยังคงไม่แน่นอนแต่อย่างไรก็ตามพวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจยื่นข้อเสนอเข้ามาเป็นทางการนะครับ ข่าวต่อมาอาร์เซนอลกำลังจับตาดูสถานการณ์ในตลาดซื้อขายนักเตะโดยเหลือเวลาอีกเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นก่อนที่จะถึงวัน deadline ของตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าฤดูกาลพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามอาร์เซนอลเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกด้วยชัยชนะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมวันอาทิตย์แต่ก็ยังคงมีปัญหาบางอย่างที่ยังไม่รับการแก้ไขนะครับเป็นไปได้ที่มิเกล อาร์เตต้าอาจตัดสินใจว่าดาวเตะชาวสวีเดนอย่างวิกเตอร์โยเคเรส ต้องการคนที่จะมา support มากกว่านี้ก่อนถึงวัน deadline ของตลาดซื้อขาย เอเซ่ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับแนวรุกจากคริสตัลพาเลซก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับไอ้ปืนโตตลอดช่วงซัมเมอร์นี้จนกว่าตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงนะครับแม้ว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ดูจะเป็นคู่แข่งสำคัญที่พร้อมจะตัดหน้าอาร์เซนอลเนื่องจากพวกเขาก็มีปัญหาการบาดเจ็บจากผู้เล่นตัวเก่งของพวกเขาอย่างเจมส์แมดิสันที่คงจะต้องพักยาวนะครับ และในตอนนี้นะครับความสนใจของอาร์เซนอลก็จะเริ่มลดลงไปบ้างก็ยังไม่แน่ชัดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะคว้าเอเซ่หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โยคาเลสไม่ใช่นักเตะหน้าใหม่เพียงคนเดียวของอาร์เซนอลที่ลงเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ด มาร์ตินซูบิเมนดี้ก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกับเขานะครับโนนี่มาดูเก้ ลงเล่นเป็นตัวสำรองส่วนทางเกปา มอสเกล่ายังคงนั่งสำรองส่วนทางนอกาด ก็ไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับอาร์เซนอลเหลือเวลาอีกเพียง2สัปดาห์เท่านั้นในการปรับปรุงขุมกำลังของพวกเขาโดยกุนซือพาเลซอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเอเซ่นะครับซึ่งทางโอลิเวอร์ การ์เนอร์ผู้จัดการทีมก็ออกมาแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตของเอเซ่อันใกล้นี้ โดยนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้นะครับลงเล่นเกิน 80 นาทีในเกมเมื่ออาทิตย์แม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตลอดช่วงตลาดซื้อขายนักเตะและคาดว่าจะลงเล่นในเกมเพลย์ออฟคอนเฟอเรนซ์ลีกของคริสตัลพาเลซในเกมวันอาทิตย์นี้ การ์เนอร์ได้เปิดเผยกับสื่ออย่าง Sky Sports หลังจากที่ทีมเขาเสมอกับเชลซีแบบ no score บอกว่านักเตะ 15-16 คนที่ได้ลงเล่นมากสุดเมื่อปีที่แล้วก็ยังคงอยู่กันที่นี่ครบทีม ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับเอเซ่และก็มาร์เกฮีนะครับว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่พวกเขาก็ยังคงเล่นอยู่ที่นี่ 100% ในตอนนี้ และพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขายังคงเต็มร้อยกับที่นี่โดยในเกมเมื่อวันอาทิตย์นะครับเอเซ่ยิงประตูได้แต่ก็ถูกปฏิเสธโดยเกมเมื่อวันอาทิตย์นะครับที่ทางพาเลซพบกับเชลซีเนี่ยเอเซ่ก็ยิงได้นะแต่ก็ถูกริบประตูคืนนะครับเขาจะมาที่สนามซ้อมคริสตัลพาเลซในวันพรุ่งนี้และคาดว่าเขาจะกลับมาลงเล่นให้กับเรา ในเกมต่อไปนะครับ อาร์เซนอลสนใจเฟกกี้เดยองจากบาร์เซโลนารายงานจากสเปนระบุบอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลนะครับอาจที่จะเป็นเต็งหนึ่งที่จะเซ็นสัญญากับทางเฟกกี้เดยองจากบาร์ซ่านะฮะ การย้ายทีมในครั้งนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นจริง จนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งก็เป็นช่วงที่สัญญาของเฟกกี้เดยองก็จะหมดลงพอดีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยตกเป็นทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่องที่จะคว้าตัวเฟกกี้เดยองในช่วงที่เอริกเทนฮากคุมทัพอยู่ในตอนนั้นนะครับซึ่งก็เป็นผู้จัดการทีมอาแจ็คที่คุมซึ่งเขาเป็นอดีตผู้จัดการทีมของเฟกกี้เดยองที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับ แต่หลังจากที่ทางเอริกเทนฮากถูกปลดไปแล้วก็เป็นรูเบนอมริมเข้ามาแทนที่เขาเกี่ยวกับข่าวลือดังกล่าวที่คว้าตัวเดยองนะครับมันก็เบาบางลงไปมาก เราอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อข่าวอาร์เซนอลสักเท่าไหร่ที่จะคว้าเดยองและทางตัวนักเตะเองก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีแสดงความปรารถนาที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาแม้ว่าสถานการณ์ทางการเงินที่บาร์ซ่ากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนผู้เล่นในบางตำแหน่งในบางคนในปีหน้านะครับแต่ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆอาร์เซนอลอาจจะไม่ได้สนใจเฟกกี้เดยองอีกต่อไป ข่าวต่อมาอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกนักเตะอเนกประสงค์ของอาร์เซนอลเตรียมที่จะเก็บข้าวของย้ายไปในลีกตุรกีไปร่วมทัพเฟเนร์บาเช่คาดว่านักเตะทีมชาติยูเครนรายนี้น่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายไปร่วมทีมเฟเนร์บาเช่ด้วยสัญญายืมตัวพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดติดเอาไว้ด้วยนะครับโดยมีรายงานบอกว่าค่าตัวของทางซินเชนโกเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านปอนด์นักเตะในวัย 28 ปีรายนี้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในช่วงปีสั้นแต่ก็ไม่ได้อยู่ในทีมชุดใหญ่เมื่อเกมวันอาทิตย์ที่พบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการมาถึงของริคาโด คาลาฟิลลี่และการปรากฏตัวของดาวรุ่งอย่างไมริสเกลี่ ก็ทำให้โอกาสของเขา ในฤดูกาลใหม่นี้นะครับมีข้อจำกัดเรียกง่ายเลยนะครับว่าซินเชนโก้เนี่ยมีโอกาสลงเล่นน้อยลงและยิ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เขาเล่นนะครับซึ่งในตอนนี้ก็คาลาฟิลลี่เป็นเบอร์1ไมริสเกลี่เบอร์2แล้วก็ยังมียาคุบคิวิออที่เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ด้วยแล้วก็ยูเลนทิมเบอร์ก็เล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยเซนเนโก้เนี่ยถ้าเป็นตัวเลือกของอาร์เตต้าก็คงจะเป็นตัวเลือกลำดับที่ 5 ซึ่งโอกาสการลงเล่นเนี่ยมันลิบหลีเขาก็ไม่ควรที่จะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปก็ควรที่จะ ไปหาสโมสรอื่นที่เขาจะมีโอกาสในการลงเล่นถึงแม้ว่าเขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางได้ด้วยสัญญาปัจจุบันของซินโก้ก็จะหมดลงในปี 2026 มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าทัพเดอะกันเนอร์เนี่ยจะเซ็นสัญญาขยายสัญญากับเขาก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะมีการตกลงปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางเฟเนร์บาเช่โดยมีรายงานก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมพิจารณาที่จะขายให้เขาไปแบบถาวรด้วย สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บ